พามาชมบรรยากาศจ้า เบิ่งจ้าอีสานบ้านเฮาจ้า ตากล้าจ้าเนี่ยตากล้าเนี่ยตากล้าเพิ่นงามงาม เพิ่นหลกกล้าสิดำนาจ้า พอดีมาบ่ทัน เพิ่นขึ้นจากตะกร้าก่อน คาดนาเพิ่นก็คาดแล้วเพิ่นพักกินข้าวสวยจ้า จักน้อยเพิ่นสิลงดำเพิ่นคาดนาแล้ว เบิ่งกล้าเพิ่นงามงามพี่น้อง มาบ่ทันว่าหันเพิ่นพากัน หลกกล้าเต็มงานตะกร้าอยู่ เหลือผู้เดียว บ่ทันได้ขึ้นจากตะกร้า นี่แหละจ้าดั้งเดิมของเฮา ดำนาเนาะ สมัยซุมื้อนี้เพิ่นพากันหว่าน ส่วนมากเพิ่นสิหว่านสิเหลือหน่อยแล้วผู้ที่เพิ่นสิตกกล้าดำนาจ้า เพิ่นขยันจ้าผู้นี้เพิ่นขยัน เพิ่นตกกล้าดำนาหลกกล้า ผู้เพิ่นคานเพิ่นหว่านเอาจ้าพุ่นหน้าผู้เพิ่นคาน <laughs> อยู่ฝากกันไปจ้า งานใหญ่ๆเหลียวเห็นเขาเขียวๆนะจ้านั่น ฝากคันแท้ฝากคันหัวน่ะนะ หน้าผู้เว้านี่ล่ะจ้าคานก็เลยหว่านเอาเลย นั่นจ้า ฝากตะกร้าเพิ่นไปนี่ติดกันนี่หน้าผู้ขี่คานเนี่ยหว่านเอาเลย ผู้เพิ่นมันเพิ่นก็ตกกล้าดำนาน้ำเต็มงานนาอยู่จ้าตาสะออนอยู่เด้พุ่น น้ำเต็มงานนาเลยจ้า มื้อนี้พามาชมบรรยากาศ ท้องทุ่งนาจ้า ของพ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮาพาเฮ็ดมาก่อน
ไปใส่มันไปเลยน้ำสิ
นี่แหละจ้าเพิ่นหลกกา ผู้มันอีหลีผู้นั่นอีหลีเพิ่นยังเฮ็ดนี่จ้าเดี๋ยวนี้ หลกกาดำนาเนี่ย ผู้ขี้ข้านว่านเอาเลย สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า ตำบักหุ่งจ้า
ตำบักหุ่งจ้า
เออมึงพระเอกเลยนะใช่พระเอก
เอ้ยมากินตำซัววะ
เพิ่นกำลังพักจ้าพักกินข้าวสวย บ่ทันเพิ่นโลกาจ้อย
มี บักน้ำแม่แม่นะ
โอ้แม่นหยังเนาะเนี่ยง่วงเข่าตัวเนี่ย
<laughs>
<laughs> ห่วงเข่าตัวเนี่ยห่วงเข่า เข่าหัวตาดำจังไดคือมีห่วงแล้วเนือง
เอาก็โดนเนาะก็ใครเงียน
เข่าดอ <laughs> เอาทางนั้นโดดน้ำแล้ว ทางนั้นโดดน้ำแล้ว น้ำบ่เลิกดิลูก เย็นดีวะ เฮ้ย ไปอันมองมีบัวเลิกบ่ มองมีบัวเลิกบ่เนือง โอ้ยอย่าไปไกลเด้อน่ะ ว่ายน้ำเป็น มื้อนี้ครึ้มเนาะ มื้อนี้บรรยากาศครึ้ม
ป้าว่ากินก่อนอยู่ป้า
เบิ่งแนวกินเพิ่นจ้า
พอน้ำมาเท่าโอ้โห
เบิ่งแน่ตำซั่วตำซั่วตำบักหุ่งเบิ่งแน่เบิ่งแน่ เบิ่งหน้าผู้กินน้ำแน่จ้าเป็นตาแซ่บบ่หันหน้ามาดูลูก มาละหันหน้ามาดูลูก
กำลังตักกำลังตัก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาตักใส่ปากให้เบิ่งดูบ่น่ะ
นี่นะกินนี่นะ
<laughs> เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บบ่บ่แซ่บก็แซ่บแล้วเนาะ เบิ่งหุ่นโลด
ติดตาสีเหลืองอีกหน่อย
<laughs>
ไอ้ก็มีเห็นไหมเอาไป
ตักบ่ทัน
ผู้ปะ
ต้มไก่ติต้มไก่สู้กันกินติ
ได้ ต้มไก่
เอาไปเขาในยายลิง
โอ้
บ่เนี่ย
ผู้โลกาผู้มัน
น้ำมันนะ
น้ำจะละ
จ้างจังไดโลกายายลิง
กินแล้ว
บ่จ้าง
บ่จ้าง โอ้
เอาลกซอยกัน
เออ
เอาลูกแปะ
มีแต่งานหาพี่น้องเอ้ยจังซี่ล่ะอีสานบ้านเฮาอะ บ่ได้จ้างงานหา มีแต่พี่ๆน้องๆมาซอยกัน
ลูกหลานมาซอย จ้างมื้ออื่นมันสิจ้างน้ำเศร้า
มื้ออื่นจ้างดำยามมื้อเช้า ทางนี้เพิ่นบ่รับจ้างเบิดมื้อเด้พี่น้อง
แม่ผัวกินอยู่ไป
เพิ่นรับจ้างแต่เช้าเอาเฮ็ดแต่ยามมื้อเช้าแล้วสวยฮอด9 โมงเพิ่นก็เซา แม่นบ่
แม่
6 โมงเช้าฮอด9 โมง เช้า จ้างเท่าใดฮะนี่ผู้ละ 150จ้ะ ค่าแรงบ้านบ่ใหญ่รับจ้างเฮ็ดแต่ยามมื้อเช้า6 โมงเช้าฮอด9 โมงเช้า3 ชั่วโมง150ชั่วโมงละ150จ้า มาเด้อผู้ใดมันมาดำนาเด้อ <laughs> เพิ่นจ้างเป็นเช้าจ้าเพิ่นบ่จ้างเบิดมื้อผู้รับจ้างเพิ่นก็บ่รับจ้างเบิดมื้อแล้วเนี่ยผู้รับจ้างเพิ่นก็รับจ้าง แต่รอบเช้า
หอนเมียพ่อเมียแล้วดำนะ
สาน้ำจ้าบรรยากาศทุ่งนา มองเคินขาดหน้าวังหันไหม มาบ่ทันไหมพี่น้องว่าสิพา มาเบิ่งเพิ่นขาดหน้าบ่ใครเห็นโดนแล้วเด้ จ้า งานหน้าเพิ่นสีดำ ยายนั่นบ่กินข้าวตีทั้งนี้เพิ่นกินข้าวแล้วดิมาถ้าแม่
กินเลยมา
ในนั้นบอกเคยมักมาได้ยินเขา
เจ้าบ่มักตอนเตี่ย
มาแล้วครับ
<laughs> บ่ห่วงเขาเฮ็ดเวียกบ่ห่วงเขาจ้าผู้เพิ่นขยันเนี่ย สะออนก้าเพิ่นงามคักแน่มึงเนี่ย
เราเป็นคนอุดรซะ
โอ้ยงามคักแน่เบิ่งสะออนก้าพี่น้องเอ้ย
อ่านเวลาเขาเฮ็ดเวียกข้าไปตัดหญ้า
บ่ได้เฮ็ดเวียกนำเขา
ไม่ได้เฮ็ดเวียกนำเขามันเลยเฮ็ดแก้ตัว
เฮ็ดเวียกแก้ตัวเพิ่นว่าบ่ได้เฮ็ดเวียกทันหมู่ วังหันหมู่เฮ็ดเต็มตากา วันนี้เพิ่นพักขึ้นไปกินข้าวจ้า แล้วว่าบ่ได้เฮ็ดนำหมู่แล้วเลยมาเฮ็ดแก้มือ งามคักงามแน่สะออนก้าแม่แล้วมึงเนี่ย เป็นแต่อยากดำอยู่นี่เนาะยายนั่นเนาะ
โอ้ยเป็นทนายกะ
มึงเนี่ยมันคือวานได้ดีคักแท้
มือแห่เพิ่นมาช่วยยามเช้าแล้วนะ
เอาอยู่ตียามมื้อเช้าอ่ะ
เขาเจ้าเอาว่าเขาเจ้าบอกมันเมื่อเขาเจ้าเอา3 โมงแล้ว
แต่ว่าเป็นตาดำดีเนาะกีบก้าก็ได้เนาะ
งาน
เบิ่งก้าพี่น้องเอ้ยงามคักสะออน แม่นว่าขี้ข้านก็เป็นตามันอยู่ดอกเห็นกีบก้าแล้ว
เอาซ้ำไปล้างมาน่ะเร็วๆสิ
เห็นก้าแล้วงามเป็นตามันอยู่
เนี่ยเอาซ้ำไปล้างเร็วๆ เฮ้ยเอาซ้ำไปล้าง
บ่ได้อยากมีเรื่องเด้อครับ
เพิ่นลงโลกาอีกแล้วจ้า เพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นลงโลกาอีกแล้ว
2 มือว่าหั่น ทำมือว่ามันฮ้อนเกินโพด นั่นเดือดร้อนว่าไง
ทางพุ่นเป็นผู้มัดจ้า ทางพุ่นเป็นผู้มัดทางนี้เป็นผู้หลก ทางนี้เป็นผู้หลกกาเป็นผู้ถอนกา ทางนั้นเป็นผู้เตะเป็นผู้มัด
เจ้าของกันเหยียบ เจ้าของกันเหยียบอ่ะ
ที่แรกว่า
ตอดไปตอดมา
ที่แรกว่าเอาไปนี่แหละดิใจพื้นเหยียบดิ
เนี่ย
ยังไปยังไม่ของเหยียบซ้ำ
ยังไปยังไม่เจ้าของเหยียบซ้ำ
เป็นกรรมเนาะ กรรมบ่เบียน
เนี่ยเพิ่นจังว่า อนุรักษ์ตัวใหญ่นั้น
แม่น
เนี่ยอนุรักษ์ความเป็นไทยๆของพ่อและแม่เนี่ยโบราณเฮาเนี่ยพากันโลกาดำนาเนี่ย
เป็นบ้า
ลงแขกพร้อม
นี่เป็นคนสัวซะดำนาเนี่ย
<laughs>
ตายนี่เป็นบ้าน้ำเพิ่นกล้าตายหมด
เออ
ตายหมด
เลยวานติบ่น่ะ
คนสัวดำนาทงเดียวเนี่ย
โอ้ เฮ็ดทงเดียวแข็งๆปีเนี่ย
แต่ว่าบ่ขาดดอกแต่ว่า
อยู่ไอ้มันตายที่ซ่อน
บ่ขาดดอกแต่ว่า
อีซ้อน
ไปสามเอา
มันเฮ็ดแล้วก็ชิบหายไปเลยนะโคกนะ
ฝนมายามนั่นนะบ่ได้เกิด บ้านสองเทียเลยที่ยังเพิ่งน่ะ
ดวงบ่ดีเนาะ
เอาขี้ดินออกแหม
ดวงบ่ดีขึ้นยายตื้อว่ะ
มันน่าเลิก
ลงบ่ดีมันลงบ่ดี
เอาเบิ่งอันวานลงกะของยายเท่าเห็นบ่ท่านน่ะ
แดนของไงตื้อขึ้นไปพุ่นไปหากอไฟมันชิบหายไปเลยมัน
จอยน้ำเต้าข้างน้ำแรง
ว่างต้านวานเข่า
แต่ว่าหันจ้างเขามาเหลือ
ฝนตกห่ำเลย
มันจะสูเลยนะมันจืด
มาเบิ่งบรรยากาศเพิ่นดำนาจ้า มาเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก
มาเก็บโนดเก็บตก
<laughs> มาเก็บมื้อวานนี่เพิ่น ลกกาซื่อๆมื้อนี้เพิ่นดำจ้า
ลูกตุ่มมุมหน้าไปกดไล่
มาจ้ามาเบิ่งเพิ่นดำนาจ้า นี่แหละจ้า ลูกอีสาน บ้านเฮาเบิ่งพนักงานดำนาเพิ่นดูพุ่นน่ะ
เนี่ยสองชุด
มีแต่ผู้แข็งแรง เว้นระยะห่างเพิ่นว่า ดำนาเลยดำเป็นสองชุดจ้า ชุดหนึ่งอยู่งานทั้งพูน
บ่แม่นลงแขกว่าติ
ฮะ
ต้องไปเอ็นในหนึ่งมานอนแสน้ำ
เดี๋ยวนี้เจ้าแพบสิไล่เมียแล้วเนี่ย3 โมงเนี่ยบ่จ่ายเงิน
เพิ่นบ่ดำเบิดมือเด้จ้า เพิ่นดำฮอด3 โมงเช้าเพิ่นก็เช้าแล้ว สมัยใหม่บ่ทันได้ฮ้อนแดดย้อนเนี่ย ให้ว่าบ่ทันได้เหี่ยออกเนาะ
บ่เหี่ยออกดอกเปียกเบิด
แต่ว่าเปียกเพราะว่าเล่นน้ำฝนตกเมื่อคืนนี่จ้าฝนน้ำเต็มงานเลย เมื่อวานนี่น้ำบ่เต็มงานเหลียวเห็น มื้อนี้น้ำเต็มงานแล้วจ้า
มาเฮ็ดนา
เป็นตะมวนบ่พี่น้องเบิ่งดูเนี่ยเพิ่นมาดำนาเนี่ยเบิ่งดูเบิ่งดู คนดำนามีแต่คนสวยๆดิจ้า
บ้านบ่บ่ขี้ไล่จักคนดอก
บ้านบ่บ่ขี้ไล่จากคนเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดเบิ่งอยู่หูจัก ไผเป็นไผเบิ่งเอาเด้อ
หลายบ่มัน
น้ำหลายติมื้อเนี่ย
ฝนเด้มื้อคืนเนี่ย
โอ้ยดีเนาะ
ฝนบักแห้งแม่
ฝนแห้ง
ฝนแห้งคืนน่ะ
มาชมบรรยากาศพี่น้อง
ตกออกซอดเศร้า
ดำนา
มายามเช้า
ดำนายามมื้อเช้า บ่ได้ดำเบิดมือจักน้อยเพิ่นก็ขึ้นแล้วเนี่ยจ้า8 โมงกว่าแล้ว
3 โมงนี่ก็ขึ้นแล้ว
8 โมง9 โมงนี่ก็ขึ้นแล้วเนี่ยเพิ่นก็สิจบงานแล้วเนี่ยบ่แม่นงานสุดท้ายแล้วดิเนี่ย
พุ่นละน้ำเพิ่น
ของข่อยอ่ะเฮ็ดนาขี้คาน
ของเราอ่ะ โอ้ยของปากมันกินได้ก็ได้ดอกเขา
<laughs> วานเอาผู้น่ะหน้าข้างๆหน้าขี้คาน
ของปากของปากกินอะไรก็ได้
ปีละสองถุงเนี่ยปีละสองถุง
กะไก่แน่หมาแมวแน่ ดำแล้วงามเลยเหรอเนี่ยของยายลิงเนี่ย แป๊บเดียวพี่น้อง มื้อวานนี่มาเพิ่นไถเพิ่นคาดอยู่มื้อนี้มา ดำแล้วใกล้สิแล้วแล้วเนี่ยใกล้สิแล้วแล้ว
ลงเหรอวะ อาบเราเด้อนะ
ว่าหั่นน่ะ